สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะครับ วันนี้นะครับติงลี่จะพามารีวิวรถนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวเจ้า สี่ ประตู ออโต้เกรด เอ็ม ท็อปสุดนะครับ สีเทาดำนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวติงลี่จะพาไปดูว่าเจ้าตัว หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยเขามีอะไรบ้าง นะครับ อย่าง ละเอียด นะครับ นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวตามติงลี่ไปดูเลยครับ นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ดีไซน์ก็จะเหมือนตัว Highlander ทั่วไปนะครับ ส่วนที่ต่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ ที่เขามีเพิ่มเข้ามาตัวนี้นะครับ เวลาถอยนะครับ เวลาเดินหน้านะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ เจ้าปุ่มตัวนี้นะครับ นะครับ สี่ จุดด้วยกันนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ให้กับลูกค้านะครับ เวลาขับขี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ จุดรอบคันนะครับ แล้วก็ในส่วนนะครับ ด้านล้อนะครับล้ออันรอยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ผสมกับ ทูโทนนะครับ แล้วก็เป็นดำเงานะครับ ก็เพิ่มความสวยงามเข้ามานะครับ ส่วนนะครับกระจก นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ จะเป็นระบบออโต้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวที่รีบพาไปดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้จะเป็นออโต้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ ตรงด้านบนนะครับ ด้านนี้นะครับ คือเวลามีฝนตกเนี่ยเขาจะปัดเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนเดี๋ยวไปดูรอบๆรถนะครับ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์แล้ว สี่ จุดนะครับเนาะ ครับ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ตัวประตูนะครับเนาะทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่ง คนขับแล้วก็ฝั่งคนโดยสารนะครับเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวไปดูตัวเซ็นเซอร์นะปกติถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนนะครับ ก็จะมีแค่ฝั่งคนขับ ที่เดียวนะครับ อันนี้จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ตัวดำๆเนี่ยฮะ อ่าครับ นะครับเสียงจะดังนิดนึงครับ พอดีติงลี่อัดอยู่ที่บนโชว์รูมนะครับ ถนนเส้นสองสี่นะครับ ก็จะมีรถวิ่งประจำเลยนะครับ แล้วก็มาถัดมาจากด้านล่างด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้เหมือนกันนะครับ สี่ จุดนะครับผม นี่เซ็นเซอร์ สี่ จุดเหมือนกันนะครับ เวลาถอยนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับให้กับลูกค้านะครับ เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมี ตัวโลโก้นะครับตัว M อยู่ด้านท้ายอันนี้คือแสดงว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวพรีเมียมนะครับเพราะว่ามันจะมีตัว M แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัวมีสีทองทองนะครับอยู่ด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวดูชัดนะครับตัวนี้นะครับสีทองนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปสุดของ Isuzu นะครับ ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบความแรงก็ตัดสินใจซื้อตัวนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับความแรงครับแรงแน่นอนรุ่นนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนตัว เตือนจุดอับสายตานะครับขณะที่เราแซงต่างๆนะครับก็จะมีอยู่มีสัญลักษณ์ลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ เวลาลูกค้าจะแซงนะครับแซงรถเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะกระพริบโชว์นะครับกรณีที่มีรถอยู่ด้านข้างนะเขาก็จะช่วยเตือนตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้าน ห้องโดยสารก่อนนะครับห้องโดยสารก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับด้านข้างนะครับผมอ่าเบาะก็จะเป็นเบาะกึ่งหนังแท้สีดำนะครับดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับส่วนด้านท้ายด้านนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีช่องแอร์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับผม นะครับในส่วนด้านหน้านะครับก็ด้านข้างก็เช่นกันนะครับเป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นปรับ ไฟฟ้านะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่เป็นปรับมือไฟฟ้าเลยครับผมตัวนี้อ่านะครับส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะกึ่งหนังแท้สีดำนะครับเช่นกันนะครับ ในส่วนระบบความปลอดภัยนะครับรุ่นนี้ก็จะมี อี เอส ซี ที ซี เอส ด้วยนะครับป้องกันถนนอ่า ป้องกันล้อฟรีหมุนฟรีนะครับแล้วก็การควบคุมนะครับทรงตัวขณะ การขับขี่นะครับแล้วก็มี idling stop start นะครับตัวนี้นะครับ ด้านนี้นะครับอ่า ประหยัดน้ำมันนะครับเวลาจอดเครื่องดับนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยก็จะหุ้มหนัง นะครับมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมี Cruise Control นะครับ ล็อกคันเร่งอัตโนมัตินะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยนะครับในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับก็จะมีระบบแผนที่นำทางเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็รองรับระบบ iOS สั่งงานด้วยเสียงนะครับ อ่าเป็น Push Start นะครับตัวนี้เป็นกด Start นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบลักษณะเปียโนนะครับเนาะก็สามารถ อ่า เปิดได้เลยตัวนี้นะครับผมนะครับกด off กดอะไรเปิดได้เลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผมออโต้นะครับก็หัวเกียร์ก็จะหุ้มด้วยหนังนะครับ มีตัวควบคุมนะครับขณะลงทางลาดชันนะครับผมนี่นะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้จะมีถุงลมทั้งหมด หก ตัวนะครับผม นะครับรุ่นนี้จะมีถุงลมทั้งหมด หก ตัวนะครับผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านหน้าเนี่ยก็จะป้องกันนะครับ เกี่ยวกับ รังแสง ยู วี นะครับผม ก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ ที่รักความสวยความงามแล้วก็ รักสุขภาพนะครับผม นะครับในรุ่นตัว M นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ อยากเข้ามาดูสอบถามก็สามารถเข้ามาที่โชว์รูม อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองได้นะครับยังไงติงลี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปที่ติงลี่จะลงนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ